สวัสดีครับ ผมจ่าแหม่มสวนน้ำอิงนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาดูเทคนิควิธีการตัดแต่งกิ่งทุเรียนของสวนน้ำอิงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็อายุได้ ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการตัดแต่งกิ่งออกนะครับ เพื่อให้ ทรงพุ่มของเขามีความโปร่งนะครับ เพื่อได้รับแสงแดดและลม ถ่ายเทได้สะดวกนะครับ เราก็พยายามดูนะครับว่ากิ่งไหนที่เขาจะ ซ้อนทับกันแล้วก็บังแสงกันนะครับ แล้วก็ตัดออกนะครับ มาดูกิ่งตรงนี้ครับ สังเกตว่า กิ่งตรงนี้เขาจะหนานะครับ พอ กิ่งหนาเขาก็จะบังแสงกันกิ่งด้านล่างก็จะไม่ได้รับแสง ทำให้ไม่สามารถปรุงอาหารได้นะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้องตัด ให้โปร่ง เพื่อที่จะให้ทุกใบ ได้รับแสงอย่างเพียงพอนะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดออกแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ เรา จะตัด กิ่งแขนงตรงนี้ออกแล้วก็เหลือไว้สลับกันนะครับ ตัดออกกิ่งหนึ่งแล้วก็เหลือไว้กิ่งหนึ่งนะครับ สลับไปเรื่อยครับ แบบนี้นะครับ เราจะสลับไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ และก็บริเวณ โคนกิ่งนะครับ บริเวณโคนกิ่งมาหาช่วงกลางกิ่ง เราจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ ช่วงนี้เราจะไม่เหลือไว้เลยนะครับ สำหรับกิ่งที่อยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ กิ่งที่อยู่ด้านบน ส่วนมากแล้วจะไปบังกิ่งด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้านบน เราจึงต้อง ตัดออก กิ่งแขนงเขาออก เกือบหมดเลยนะครับ เหลือไว้ตรงเฉพาะบริเวณปลายกิ่งอย่างนี้นะครับ ส่วนโคนกิ่ง ขึ้นมาแบบนี้ให้เอาออกให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือไว้ตรงปลายกิ่งก็พอนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ไปบังแสง กิ่งด้านล่างนะครับ กิ่งด้านล่างจะได้รับแสงอย่างเพียงพอนะครับ แล้วบริเวณตรง ยอดนะครับ ยอดตรงนี้นะครับ เราจะตัดออกเลยนะครับ ตัดยอดออกแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ เป็นการ แย่งอาหาร ของกิ่งและลำต้นนะครับ เพราะถ้าเราเอายอดไว้นะครับอาหารก็จะถูกแบ่งไปเลี้ยงทั้งยอดและก็ส่วนลำต้นและกิ่งนะครับ ถ้าเราตัดยอดทิ้ง อาหารส่วนนี้ก็จะ ถูกส่งมาเลี้ยงลำต้นและ กิ่งของเขาแทนนะครับ จะทำให้กิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับเดินดูรอบๆเลยครับ จะเห็นได้ว่าทรงพุ่มของเขาจะโปร่งขึ้นนะครับ ดู ใบทุกใบได้รับแสงอย่างเต็มที่นะครับ ไม่มีการ บังแสงกันนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะพา ไปชมต้นทุเรียนที่ได้ทำการตัดแต่งกิ่ง และก็ตัดยอด เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะมีการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ สำหรับต้นนี้ก็ผ่านการตัดแต่งกิ่งมาเรียบร้อยนะครับ มีการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ตัดยอดด้วยนะครับ ดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ จะสังเกตว่า ต้นของเขาจะมีการแผ่ทรงพุ่ม ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็กิ่งของเขาก็ จะมีขนาดที่ใหญ่นะครับ ดูต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ เราจะเหลือกิ่งไว้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าต้องการให้กิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็พยายามจะไม่ให้กิ่งซ้อนทับกันมากนะครับ กิ่งไหนที่ซ้อนทับกันเราก็จะตัดแต่งออกให้หมดนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเทคนิคการตัดแต่งกิ่งตามสไตล์สวนน้ำอิงมาแนะนำเพียงเท่านี้ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ